เต็มกระเป๋าเลยนะคะอาจารย์ก่อนที่จะกลับ
ค่อยมาจับตอนกลับ <laughs> เดี๋ยวจะเย็นเรา
ไม่เลยเหรอ
ไปไหนหมด โอ้ยน่าดีว่าไม่จะลืม
เดี๋ยวขอเลื่อนเป็นวันเสาร์ได้ไหมหรือว่าเป็นวันจันทร์ค่อยคุยกันใหม่ได้ไหมหรือไม่นะหาอาจารย์ที่ซุ้มรัฐศาสตร์หลังจากสอบเสร็จนะคะ
ต่อก็เดี๋ยวได้
ได้ คือเช้า ก็ลองไปถามดูนะคะเพราะว่า อยู่ที่ในมอนี่แหละอาจารย์อยู่ในมอนี่แหละ แล้วข้อสอบก็อยู่ที่อาจารย์หมดเลย ใช่ค่ะ
ถึงไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะอาจารย์อยู่ที่บูธรัฐศาสตร์นะคะ บูธรัฐศาสตร์จ้า ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่บูธรัฐศาสตร์ค่ะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ทำงานอยู่ที่บูธรัฐศาสตร์ค่ะอยู่หน้าตึก13นะคะ จ้า อ่ะหมุนใหม่ลูกหมุนใหม่ลูกหมุนเหมาะหมุนแต่เบอร์5เอาหมุนเยอะๆเลยลูกหมุนเลยหมุนแรงๆเลย เอาเบอร์ใหญ่ออกมั่งลูก เสร็จแล้วมาล้วง มาล้วงน้อง เบอร์6จับอีกลูกไงนะคะ
ยายล้วงเองยายล้วงเอง
ยายล้วงเองยายชอบสีอะไรเอาสีนั้นเลยสีแห่งนำโชค เอาตู้เย็นไปทีเทิร์ด
มีสองใบ
อุ้ยเขาใส่เพียบเลยเดี๋ยวนะ
เบอร์ห้าหมดเลย
ใส่เบอร์5 2อันหมดเลยค่ะโอ้ยเหมา5เหมา6นะคะ เหลืออีกใบก่อนไหมลูก
หมดแล้ว
หมดแล้ว น้องกุลหยิบเบอร์เมื่อกี้น้องเขาแรกเท่าไหร่ลูกกี่ใบ
สี่ใบ
4ใบเบอร์5 3นะคะเบอร์6 1
ได้ตุ๊กตา
เบอร์5เป็นอะไรเอ่ย ไม้กวาดขนไก่ จะเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาไหมคะตุ๊กตาพี่เป็นพวงกุญแจเพราะมันใกล้เคียงกันราคา แต่ก็เป็นไม้กวาดขนไก่จะมีมูลค่ามากกว่าค่ะ
อันนี้แหละ
เพราะว่าพวงตุ๊กตาราคามูลค่าน้อยกว่าค่ะ